ใกล้จะออกพรรษา หนาวก็จะมาเยือนแล้วนะเนี่ย เช้าเช้ามารู้สึกว่า ลมมันเปลี่ยนแล้ว มันยังเหลืออีกแค่ อาทิตย์เดียวก็ออกพรรษาแล้ว อากาศเย็นอากาศหนาวก็จะมาเยือน นี่ยิ่งใกล้ออกพรรษา ก็ยิ่งเป็นเครื่องเตือน ใจของเราได้อย่างดียิ่งโอปเนโกน้อมเข้ามาตรวจตาดูตัวเราเอง การดำเนินชีวิตไม่ว่าทางโลกหรือทางธรรมเนี่ยมันต้องได้ น้อมเข้ามาพิจารณาดู การดำเนินชีวิตหรือพฤติกรรมในการปฏิบัติตัวของเราเอง มีสิ่งใดยังหละหลวม เราจะได้รีบแก้ไข ถ้ามีสิ่งใดที่หนักแน่นมั่นคงอยู่แล้วเราก็อย่ารักษาความหนักแน่นมั่นคง นั้นต่อไป เพราะความสำเร็จในชีวิตมันจะเกิดขึ้นมาได้ก็เพราะความหนักแน่นมั่นคงในกิจที่ทำ ไม่ว่าจะคดีโลกหรือคดีธรรมก็ตามก็ต้องอาศัยความหนักแน่นมั่นคง แม้จะมีความยากความลำบากความเหน็ดเหนื่อยจากการปฏิบัตินั้นๆเราก็ต้องยอมรับความยากความลำบากความเหน็ดเหนื่อยจากการปฏิบัติในสิ่งนั้นๆในกิจนั้นๆ เพราะว่าความยากความลำบากความเหน็ดเหนื่อยนี้ล้วนแต่เป็นเส้นทางแห่งความสำเร็จในชีวิตทั้งนั้นแหละ บนเส้นทางแห่งธรรมะ ก็ต้องอาศัยความยากความลำบากความเหน็ดเหนื่อยเป็นเส้นทางแห่งการดำเนิน เรามาพิจารณาดูว่าเจ้าชายสิทธัตถะ กว่าพระองค์จะได้ตรัสรู้มาเป็นศาสดาเอกของโลก พระองค์ได้เดินมาบนเส้นทางแห่งความยากความลำบากความเหน็ดเหนื่อยขนาดไหน6 ปีที่พระองค์ได้เดินมา ในการ ประพฤติปฏิบัติในการทดสอบทดลอง ทุกสิ่งทุกประการ มันเกินกำลังของบุคคลทั่วไปคนธรรมดาทั่วไปจะทำได้ แต่ด้วยเป็นความเป็นสร้างบารมีมาเพื่อความเป็นศาสดาของพระองค์เนี่ยทำให้พระองค์มีความเด็ดเดี่ยว มีความหนักแน่นมั่นคง แม้จะมีความยากขนาดไหนก็ไม่เคย ท้อแท้ ต่อสิ่งเหล่านั้น มีแต่จะต้องพยายามข้ามสิ่งเหล่านั้นไปให้ได้ นี่แหละคือองค์ศาสดาของเรา จนพระองค์ได้ตรัสรู้ขึ้นมาพระองค์ก็ได้นำวิธีการหรือการประพฤติปฏิบัติของพระองค์แหละมาแจกแจงมาบอกกล่าวพวกเรา ทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีปิดบังลี้ลับเลยแม้แต่นิดเดียว เส้นไหนทางไหนถูกพระองค์ก็บอกทางนี้แหละปฏิบัติไปอย่างนี้เดินไป ทางนี้แหละถูกต้อง ไอ้ทางนั้นเป็นทางที่ผิดเราเดินมาแล้วพระองค์ได้เดินมาแล้ว แทบล้มประดาตาย ยิ่งกว่าคนทั่วไปที่จะเดินได้แต่พระองค์ก็เดินมาแล้ว แต่เป็นเส้นทางความล้มเหลว เดินไปบนเส้นทางนั้นน่ะสูญเปล่าล้มเหลวหาแก่นสารสาระประโยชน์อะไรไม่ได้เลยมีแต่เหนื่อยเปล่า ยากลำบากเปล่าพระองค์ก็ชี้บอกหมด เพราะนั้นในความเป็นสาวกของพวกเรา เราไม่ต้องไปค้นหาเราไม่ต้องไปลองผิดลองถูกเหมือนกับองค์ศาสดาของพวกเรา เพราะสิ่งที่พระพุทธเจ้าได้ ทรงนำมาชี้แจงบอกกล่าวพวกเราเนี่ยพระองค์ได้ผ่านมาแล้วได้ปฏิบัติมาแล้วได้รับผลมาแล้ว พระองค์จึงได้นำมาบอกกล่าวกับพวกเรา ซึ่งเราได้กล่าวว่าธัมมังสรณังคัจฉามิ เพราะนั้นเราเชื่อมั่น ลงไปในธรรมของพระพุทธเจ้าแล้วก็ทุ่มเทลงไปในการปฏิบัติ ไม่ว่าศีลเราก็ให้มีความจริงจังหนักแน่นมั่นคงอยู่ในการกำกับควบคุมกิเลสของเราเอง ให้มันอยู่ในขอบในเขตอย่าให้มันนำกายวาจาของเราไปเป็นเครื่องมือของมัน กายวาจาของเรามีคุณค่า ใช้ไปในทางที่ถูกใช้ไปในทางที่ดีใช้ไปในทางที่มีคุณมีประโยชน์ ไม่ใช่กิเลสเอาไปใช้ สร้างโทษสร้างภัยขึ้นมาเบียดเบียนตนเองและเบียดเบียนผู้อื่น นั่นแหละเรื่องของเราของกิเลสมีแต่ใช้ไปในการเบียดเบียนทั้งนั้น เพราะนั้นเราก็จะควบคุมระมัดระวังไม่ให้กิเลสมันนำกายวาจาของเราไปเป็นเครื่องมือของมันให้ได้เพียงเท่านี้เราก็เป็นบุคคลผู้มีศีลอันบริสุทธิ์แล้ว ไม่ว่าศีลจะมีกี่ข้อกี่ข้อก็บริสุทธิ์หมด และศีลนั่นแหละเป็นเหตุนำมาซึ่งความสุขนำมาซึ่งโภคทรัพย์สมบัตินำมาซึ่งพระนิพพาน ที่ท่านกล่าวไว้ในท้ายของศีลว่าสีเลนะสุคติยันติสีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะนิพพุติยันติ นั่น เนี่ยมา เป็นเส้นทางมาของศีลทั้งนั้นแหละ เป็นผลมาจากการรักษาศีลเป็นผลมาจากการเป็นบุคคลผู้มีศีล อย่างนั้นสมาธิคือความตั้งมั่นหนักแน่นมั่นคงเราก็ต้องอบรมต้องสร้างให้มีขึ้นมาภายในจิตในใจของพวกเรา เพราะสภาพแวดล้อมของพวกเราที่ จะต้องเข้ามาเกี่ยวข้องกับชีวิตของพวกเรา จากรูปเสียงกลิ่นรสจากสัมผัส จะเข้ามาสู่ตาหูจมูกลิ้นกายของพวกเราซึ่งจิตใจจะเป็นผู้รับทราบในสิ่งเหล่านั้น ถ้าจิตใจไม่มีความตั้งมั่นหนักแน่นมันก็หวั่นไหวกับสิ่งที่มาสัมผัส แต่สิ่งเหล่านั้นก็ไม่มีอะไรนอกเหนือไปจากการได้การเสีย หรือความน่ายินดีหรือน่ายินร้ายหรือความชอบความชัง มีอยู่เท่านี้ แต่ด้วยจิตที่ไม่มีความตั้งมั่นหนักแน่นสิ่งเหล่านี้ก็สามารถมาครอบงำจิตใจดวงนี้ให้หวั่นไหวเอ็นเอียงยุ่งเหยิงวุ่นวาย ไปกับ สิ่งเหล่านั้นเหล่านี้ไปได้ มันก็มีแต่สร้างชีวิตของเราให้วุ่นวายให้ยุ่งเหยิงมันจะหาความสุขมาจากไหนล่ะ ความสุขมันก็เกิดขึ้นมา จากความสงบเป็นเบื้องต้นนัตถิสันติปรังสุขังความสุขอื่นเสมอด้วยความสงบไม่มี เพราะฉะนั้นความสุขมันอยู่ที่นี่ ก็พากันแสวงหาพากันสร้างขึ้นมา สร้างด้วยความสงบขึ้นมาเมื่อสงบแล้ว เราก็สัมผัสกับความสุขที่แท้จริงมันไม่ได้อยู่ยอดไม้ใบหญ้าไม่ได้อยู่ที่นู่นที่นี่ หาแต่มันอยู่ภายในจิตในใจของพวกเราเนี่ยแหละ นี่แหละจะนำมาซึ่งความสงบ ภายในจิตในใจของเราได้ก็ด้วยจิตภาวนา อยู่ที่ไหนก็พุทโธพุทโธบริกรรมกำกับไปพร้อมพุทโธพุทโธอยู่นั่นเนี่ย แล้วเราก็ย้อนมาตรวจตาดูตั้งแต่วันเข้าพรรษามาจนถึงบัดนี้ที่เราตั้งจิตเจตนาว่าเราจะปฏิบัติอย่างนั้นอย่างนี้ ตอนนี้ใกล้ออกพรรษาแล้วเราปฏิบัติมาได้มากน้อยขนาดไหน เราปฏิบัติมาได้อย่างสม่ำเสมอหรือไม่หรือขาดวรรคขาดตอน เราก็มาตรวจดู เห็นข้อบกพร่องเราจะรีบแก้ไข ก่อนที่มันจะออกพรรษา อะไรที่ดีอยู่แล้วเราจะรักษาให้มันตลอดรอดฝั่งไป นี่แหละคือการตรวจตาดูตัวเราเอง เพราะฉะนั้นการตรวจตาดูตัวเราเองเนี่ยเราไม่ได้ตรวจตามาเพื่อตำหนิติเตียน ไอ้การตำหนิติเตียนมันไม่ดีทั้งนั้นแหละไปตำหนิติเตียนคนอื่นก็ไม่ดีตำหนิติเตียนตัวเราเองก็ไม่ดี แต่เราตรวจตาดูเพื่อจะแก้ไข เพื่อจะชำระ เพื่อจะเสริมสร้างสิ่งที่ดีงามให้มันขึ้นไปขึ้นไปอีกนี่คือการตรวจตา เราไม่ได้จ้องตรวจตาดูเพื่อจะตำหนิติเตียนอันนั้นมันมีแต่สร้างความเศร้าหมองขุ่นมัวให้เกิดขึ้นภายในจิตในใจทั้งนั้นไม่เป็นมงคล นี่ก็อีกไม่กี่วันแล้วอีกอาทิตย์เดียวก็ออกพรรษาแล้ว จึงให้พากันตั้งอกตั้งใจในการประพฤติปฏิบัติ ให้มันมีพรรษาให้มีคุณค่ามีแก่นสารสาระ ในด้านธรรมะเกิดขึ้นมาต่อพวกเรา แล้วชีวิตของพวกเราก็จะประสบแต่ความสุขความเจริญด้วยกันทุกท่านทุกคนนะ ตั้งใจรับพรตั้งใจรับพรจะอนุโมทนาให้พร ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวเมวะอิโตทินังเปตานทังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังเขปเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาน จันโทปนรโสยะธามณิโชติระโส ยะธา ติโย วิวัชชันตุสัมภโร วินัยสตุมาเตมภวัตวันตารายโย สุขี ขายโยโก ภาวะ อภิวันธนาเส เรสานิจัง ทานปัจจายโด ใจ ตาร ธรรม วายทานติ โยวานโน โสขัง ภาลัง รัตนตยานุภาเวนา รัตนตยาเตยาสา ดุคาโรคพยาเวลาโสคาสตุจุปัทวาน อเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอาเสสโต ชายาเสติทนังลาพังโสติภาคยังสุขังพลัง เส ริอายุจวันโนจาโภคังวุธิจยสวาน สาตวาสาจะอายุจาชีวสิทธิภวันตุเต ภาวะตุสาปมังการังราคันตุสาปเทวตา สัมบาธรรมานุภาเวตายสตาโสติภวันตุเต ภาวะตุสาปมังการังราคันตุสาปเทวตา สัมบะธรรมานุภาเวตายสตาโสติภวันตุเต ภาวะตุสาปมังการังราคันตุสาปเทวตา สัมบะสังฆานุภาเวตาย สทาโสติ ภาวันตุเต จัดอาหารทางเด้อดูแลช่วยเหลือแบ่งปันไปให้ทั่วถึงเด้อ ทานอาหารซะก่อนทานอาหารซะก่อน